Toyota Yaris Ativ นะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นรุ่น Smart นะคะ ใครกำลังอยากดูรีวิว กดดูด่วนๆ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ มัด Toyota New Car นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามารีวิวกับ Toyota Yaris Ativ นะคะ คันที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ได้มาลูกค้าจองมาสีดำนะคะ ลูกค้าจองมาเป็นสีดำเป็นตัว Smart นะคะ ตัวนี้ ลูกค้าเลือกรับฟิล์มนะคะ ฟิล์มที่แถมให้นะคะ ลูกค้าเป็นฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกเลยนะ เป็นฟิล์มเซรามิกเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาแบบว่าอยากได้ดุดุนะคะ สีดำๆเลยนะคะ กับตัวรถนี่บอกได้เลยว่าดุดันแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart นะลูกค้า เดี๋ยวพาดูรอบๆกันก่อนเลยนะคะ นี่ นะคะเสาอากาศนะคะ ได้เป็นแบบครีบฉลามนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะตัวนี้ มาดูกันที่ภายในของตัว Smart นะคะ ตัวนี้ลูกค้า ในส่วนของแผงประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็น PVC แข็งๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบสีด้านนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างตัว Smart กับตัวพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ได้มาแต่ตัว Smart เนี่ยยังได้เป็นบุหนังนะคะ สีน้ำตาลสวยมากลูกค้าเดินได้ด้วยสีขาวนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยได้มาเป็น multifunction นะคะ เป็นแบบหุ้มหนังนะคะ เป็น3ก้านแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเมทัลลิกนะคะ คอนโซลด้านในสวยงามมากๆนะคะ อันนี้เตรียมรอส่งมอบแล้วนะคะ วัสดุภายในของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นหนังสังเคราะห์นะคะ เป็นหนังสังเคราะห์นะ นี่แอบให้ดูนะคะ ภายในสวยมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เบรกมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่นะคะลูกค้า นี่นะ ภายในสวยๆเลยเป็นรถ เตรียมส่งมอบแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของรับประกันนะคะ เราติดฟิล์มไฮคูให้ลูกค้าเลยนะ มาดูด้านนอกกันบ้างนะคะ ด้านนอกนะ ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยเลย สวยงามมากๆนะคะ เตรียมรอส่งมอบให้แล้วนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังนี่ก็ยังได้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ลายเดียวกันเลย สวยๆนะคะ ลูกค้า นี่นะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ จะมีเฉพาะฝั่งคนนั่งด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะไม่มีเนาะ ตรงนี้จะไม่มีนะคะ ตำแหน่งวางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ที่พักแขนด้านหลังนะคะ จะเป็น PVC นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาไปดู กับอีกสีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกับอีกสีหนึ่งก็คือสีเทานะคะ ขายดีอีกเช่นเดียวกันนะคะ สีนี้ออกเยอะมากลูกค้าเป็นสีเทาดำนะคะ ตัวนี้ก็ได้มาเป็นตัว รู้สึกจะเป็นตัว Smart อีกเหมือนกันนะคะ อ๋อ นี่นะคะ เอาตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ตัวรองท็อปแตกต่างกันยังไงบ้างกับเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นบุหนังนะ เป็นบุหนังสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะใส่เป็นลายแบบ glossy นะคะ อันนี้นะคะกำลังติดฟิล์ม นะ นี่นะคะ อ๋อลืม ปิดให้ลูกค้า พี่เขากำลังติดฟิล์มให้อยู่นะคะ สีนี้ก็ ขายดีขายดีมากๆเลย รู้สึกว่าช่วง 2-3 วันมานี้คือปล่อยเยอะมากนะคะ เซ็นเซอร์หลังนะคะ 4 ตำแหน่งนะตัวนี้ นี่นะคะ นี่ข้อแตกต่างนะคะ ระหว่าง Smart กับพรีเมียมนะคะ ลูกค้า ได้แอร์หลังเพิ่มนะคะ มีแอร์หลังเพิ่มให้ด้วยนะ นะคะ สำหรับ test drive นะคะคันนี้สำหรับ test drive ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเป็นตัวเดียวกับที่กำลังติดฟิล์มอยู่นะคะ ตัวนี้ขายเหมือนกันเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 นะคะ ลูกค้าเลขไมล์ประมาณ 2,000 ลูกค้าได้ชุดแต่งไปด้วยนะคะ ชุดแต่งนี้ นะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะคะ ลูกค้าได้ชุดแต่งไปแล้วกับรถขับแค่ประมาณ 2,000 โลนะคะ ได้ชุดแต่งได้สติกเกอร์ไปแบบนี้เลยนะคะ ไฟ daytime running นะคะ เป็นแบบ light guiding สวยๆเลยนะคะ คันนี้ชุดแต่งแบบ Presto นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจจองรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของ Toyota ป้ายแดง สามารถโทรสอบถามหรือว่า add ไลน์สอบถามโปรโมชั่นได้เลย 062-742-4995 นะคะ วันนี้มัดขอพาเดินชมบรรยากาศเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยว เวลามีส่งมอบรถนะ จะพยายามถ่ายคลิปให้ได้ดูกันนะคะ จะพยายามถ่ายคลิปให้ได้ดูกันนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ